วันนี้เราก็จะมาพักที่โรงแรม Intercontinental หัวหินนะ อันนี้ก็คือห้องพักของเรานะคะ เป็นห้อง superior นะคะ โอ้มีสาว มีแบบอ่างไว้ให้เราแช่ด้วยนะวันเนี้ย <laughs> ฟินฟินหรูๆไปอีกนะวันเนี้ย แล้วก็นี่เป็นเตียงนะคะ ที่นอน แล้วก็อันนี้เนาะ มีโต๊ะนั่งนะคะ มีแอปเปิลนะ มีของกินให้เราด้วย มีกล้วยนะคะ อันนี้คือมุมด้านหน้า อันนี้นะ อันนี้ก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยค่ะ จะเปิดยังไงดี เอาเปิดนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ ตรงระเบียงของเรา มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้านะคะ ตรงนู้นมองไปเป็นทะเลไกลๆ สระว่ายน้ำอยู่ด้านล่าง นี่ค่ะ ทะเลอยู่ด้านไกลๆตรงนู้นนะคะ ตรงทะเล นี่ค่ะ ก็คือเตียงนอนเนาะ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นอ่าง แล้วก็เหมือนจะมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้คือห้องน้ำ แต่เราเข้าไปดูนะ นี่ห้องน้ำ อันนี้คือห้องอาบน้ำเนาะ เป็น shower ห้องน้ำ ส่วนนี้เนาะก็เป็นห้องห้องส้วมนะคะ ก็คือที่นี่เขาจะแยกแยกกันนะคะ ห้องน้ำกับห้องส้วมแยกกัน นี่ก็คือเป็นอ่างล้างหน้านะคะ อ่างล้างหน้า มีน้ำมีของให้เนาะ อันนี้นะคะก็คือห้องน้ำอ่าที่เราที่บอกเนาะ แล้วก็เมื่อกี้เป็นอ่างเนาะที่เราบอกมา ก็คือนี้เขาจะมีประตูรูดปิดด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราอายเราเขินนะ เราก็รูดปิดประตูรูดรูดประตูปิด แต่ถ้าเราแบบว่า เออ เป็นคนเปิดเผย <laughs> เราก็เปิดนะคะ เราก็จะเห็นวิวมาด้านนอกข้างนอกนะคะ คือแช่อ่างไปแล้วก็ดูทีวีไปดูหนังที่ชื่นชอบไปนะคะ ฟินนะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงอย่างที่บอกนะคะ ที่เราเปิดออกไป แล้วก็เห็นวิวทะเลข้างนอกเนาะนะคะ ก็จะมีตรงนี้ก็จะมีมุมแบบเป็นที่เขาให้นะคะ เป็นทรีต่างๆเนาะ อันนี้เป็น jasmine tea เนาะ อันนี้ก็ เอ่อ อ๋อ เนี่ย ก็คือเราทานได้เลย อันนี้คือเราทานได้เลย อันนี้เราทานได้เลย นี่ลิ้นชักก็จะเป็น พวก ชากาแฟเป็นมื้อเช้าอะค่ะ เนี่ยค่ะ นะ มื้อเช้า เนี่ย กาแฟน้ำตรงน้ำตาลต่างๆนานา นี่เลย เอาใส่ผิดใส่ถูก ห้องน้ำนะคะ มันก็จะมีชุดแปรงสีฟันให้เนาะ หมวกอาบน้ำต่างๆ เนาะ ชุดทุกอย่างตรงนี้หมดเลย นี่ แล้วก็สบู่เนาะ ซึ่งเราก็เก็บละ ก็จะเป็นไดร์เป่าผม อันนี้เนาะ ผ้าเช็ดตัว ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีเสื้อคลุมให้เนาะ พอเปิดตู้มาก็จะแบบ เออ มีไฟเปิดด้วย เออ มีร่มให้ด้วยนะคะ มีรองเท้าเนาะ ใส่เดินในห้อง แล้วก็มีเตารีดให้ด้วยนะคะ เผื่ <laughs> อใครอยากรีดผ้านะเตารีด ที่เราบอกว่ามีเตารีด นี่นะคะ คือเตารีด แล้วก็นี่ก็คือที่รีดผ้าด้วยนะ เนี่ย เนี่ยคือที่รีดผ้า เป็นตู้เซฟนะคะ มีตู้เซฟ อันนี้คืออะไร ไฟฉายปะไฟน่าจะเป็นไฟฉาย อืม ตรงนี้โรงแรมที่เราพักนะคะ Intercontinental หัวหินนะคะ ก็จะมีฝั่ง ก็จะมีบลูพอร์ตนะคะ ก็คือจะมีร้านอาหาร มีช้อปปิ้งต่างๆนะคะ อยู่ฝั่งนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไร ก็เป็นห้างนะคะ มีสตาร์บัค แล้วก็มีขายของทั่วๆไปอะค่ะ ก็จะเป็นร้านต่างๆ เหมือนทั่วๆไป เหมือนห้างทั่วๆไปเนาะ มี Uniqlo มีช็อปต่างๆ เห็นนะคะ เอช แอนด์ เอ็ม โอเคค่ะ ก็ของทั่วๆไปนะ เหมือนจะมีแค่สองชั้นมั้งที่เราขึ้นมา ใช่ เรามาก็คือวันศุกร์คนเงียบมากเลยอะ
บัตรเครดิตอันนี้เราร่วมบริการสูงสุดกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เนาะ โควิดด้วยเนาะ นักท่องเที่ยวก็จะเงียบๆหน่อยเนาะหัวหิน
เราร่วมบริการของนะครับในการที่
นะคะ นี่ตรงนั้นมีสระด้วยอะ สวย นี่ค่ะ บรรยากาศภายในห้างเนาะ
มัธยมตอนต้นและมัธยมตอนปลายเรานะครับต้องบอกว่าวันนี้เรามีการแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามประเภทนะครับมีประถมศึกษาครับ
ชั้นใต้ดิน ค่ะก็จะมีเสื้อ เสื้อแบบ หลายๆ เดินช้อปปิ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เพื่อจะไปดูชายทะเล สองฝั่งเนาะฝั่งนู้นแล้วก็ ฝั่งที่เราเดินมา เนี่ยค่ะเราจะเดินไปฝั่งนู้นกัน ที่เราเดินช้อปปิ้งกันเมื่อกี้นะคะบลูพอร์ต แล้วก็โรงแรมด้านนู้น บรรยากาศในโรงแรมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มองไปก็คือจะเป็นทะเลอยู่ด้านนู้นเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปทะเลกัน วันนี้ค่ะมีการลอยกระทงเหรอคะจะจัดลอยกระทง เราจะไปถามร้านอาหารกันนะคะ คืนนี้เราจะกินอาหารที่นี่เนาะก็ต้องไปถามแบบว่า ตรงไหน ห้องอาหาร อันนี้บรรยากาศนะคะ ทะเล ทะเลด้านโน้น อันนี้ห้องอาหารตรงนี้ อันนี้เราจะเดินไปข้างล่างกันนะคะ นี่อีกด้านหนึ่ง นี่ค่ะ นี่จะเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ เย็นนะตรงนี้ลมเย็น เออแล้วห้องอาหารอีกอันหนึ่งตรงไหนข้างหน้านู่นหรอ เขาเขียนตรงไหนดู อ๋อเอออยู่ด้านหน้าเราไปถามเขา สระว่ายน้ำนะมีคนมาเล่นน้ำเยอะอยู่คนก็พักเยอะอยู่นะวันนี้วันศุกร์นะคนก็พักเยอะอยู่ ก็ไปได้ไม่ใช่เหรอ ไปได้หมดมันไปได้หมด เออเนี่ยเดินไปทางนี้ ก็มาเล่นน้ำกันนะคะอืมใช่มันแบบ private ดีนะวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะมีคนมาว่ายน้ำอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารมื้อเย็นกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เราขอเดินเล่นก่อน อันนี้ก็คืออีกมุมด้านหนึ่งนะ เย็นสบายมากเลยอะแต่ว่ามันก็ลมทะเลนะคะลมทะเล สระว่ายน้ำยามเย็นนะคะ มีคนมาเล่นน้ำเยอะอยู่เนี่ย ร่มรื่นแต่ว่าเออ บรรยากาศริมชายทะเล อืม อันนี้คือบรรยากาศสระน้ำอีกด้านหนึ่งนะ เด็กๆมาเล่นน้ำกันเยอะมาก <laughs> ยามเย็นนะคะที่โรงแรมเนาะ Intercontinental หัวหิน เดินลงไปนะคะ ทะเลนี่ไงทะเล เดินลงตรงนี้นะคะ ลงไปที่ชายหาด นี่บรรยากาศชายหาด ที่หัวหินนะคะ ยามเย็นนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวลงมาเดินเล่น ร่มรื่นแบบมันแบบ สงบเงียบดีจัง นี่ค่ะ เย็นจะมีน้องม้ามาวิ่ง เอ้ยเนี่ยมาเดินเล่นด้วยอ่ะ ให้นักท่องเที่ยวนะได้ถ่ายรูปกันนะคะ ริมหาด ทะเลที่หัวหิน ไปทานข้าว มื้อค่ำกันนะคะ วันนี้พระจันทร์เต็มดวงเลย โอเค เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันลอยกระทง นะคะสามเอ็ด แต่ว่าปฏิทินใน iPhone มันเป็นสามสิบนะ เราเข้าใจว่าวันนี้ลอยกระทง จริงๆเราไม่ใช่เนาะ แต่ว่าพระจันทร์ก็คือเต็มดวงเลยนะคะ ฟ้าสว่างมาก เดี๋ยวเราเดินไปทานข้าวกันนะ อันนี้บรรยากาศโรงแรมช่วงกลางคืน นี่ค่ะ พอเปิดไฟแล้วก็สวย คือบรรยากาศสวยมากเลย พระจันทร์เต็มดวงเลย เดี๋ยวเราจะเดินไป โซนนี้ บรรยากาศยามค่ำคืนนะ ของโรงแรม พระจันทร์สวยมาก กลมแบบนั่นเลยค่ะ นวลมาก มื้อค่ำกันนะคะ นี่อาหารของเรา แล้วก็บรรยากาศ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ราคาอยู่ประมาณร้อยเอ้ยหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบกว่าบาท แต่ว่ามันมีส่วนลดด้วยเนาะของโรงแรมประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้คือเมนูอะไรอะ
ไม่รู้
อะไรนะซีรัสเหรอปลาปลากระพงไหมแล้วก็ราดด้วยอะไรเนี่ยน้ำ
อืม
อันนี้อะไรอะ
ไม่ได้ราดน้ำจิ้มมะเขือ
เออมะเขือ แบบย่างๆอะเนาะ
อืม
เออ คือเยอะมาก เนื้อยังไม่มานะเนื้อออสเตรเลียยังไม่มา บรรยากาศ อืม อันนี้เนื้อ